มันไปจั่งซี้ เนี่ย ออกมาท่งนายามแลงมาหาปลากับหลาน นี่มันหลานมาหากับปูบ่วะ
มาหาปูหาปลาได้เจองูบัดนี้
<laughs> เอาใส่จั่งซี้ละ ไปฮอดเถียงนาเฮาเนี่ย เอามือเอาลงทางข้าง เอาข้างซ้ายแหน่ ข้างขวาแหน่ เว้าไปนำ
เอ้ย
วันนี้มาหาปลาครับ
มาหาปลาเจองู
<laughs> นี่ล่ะ ใส่ทางนี้ล่ะ ใส่ทางนี้ เบิ่งข้าวงามบ่
ข้าวสูงสูง
เพราะว่ามันใกล้ออกแล้ว ได้ปลานำตั้งหลายโต
ย้อนกลับไปดูเบื้องหลัง ปลาตายกับปลาบ่ตายที่เจอ
เพราะว่ามันเต้นขึ้นมานานแล้ว
แม่น
มันเลยแห้งตาย มันเต้นขึ้นมาคันแท้
เต้นขึ้นมาก็ตาย บางตัวก็เพิ่งมาอยู่ในกอหญ้า สุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดีแหละ เจอหน่วยปราบปลา
เจอหน่วยปราบปลาจัดการหมด เจอสองข้างนั่นแหละ แย่งไป ได้หมองปลามันเต้นขึ้นมา เอาสองข้างงามๆ นะ เอามาให้พ่อก่อน ใส่เบ็ดไว้สองหลังครับว่า มื้ออื่นสิมายาม โอ้ย เขากำลังไง กำลัง โอ้ย นกอิหยังอะนะ นกกระตุ้มตุ้มตุ้ม ว่านกไก่นาเต้นแหม
ว่าหลาก็เห็นอยู่ ตอนหลามันเป็นป่า หลาก็เห็นมัน
แม่ มันจะอยู่เลาะนี่ล่ะปลา
ข้อยฮู้เด้ ถ้าตีนมันแบบนั้น มันได้ปลาไปเด้น่ะ
มื้อนี้ก็ได้หลายตัวเติบอยู่พุ้นน่ะ นี่ใส่ละวะ ถือไว้ไหม เออ ได้ปลาค่อหลายตัว สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัว
ปลาค่อ
บ่ทันตายก็หลาย
ปลาค่อ
ปลาค่อล้วนซั่นอีมาบ่า
ปลาค่อล้วนครับ
<laughs> กะ มันขึ้นมาอยู่นำเถียงนาน่ะนะ คือทางขึ้นมามันเป็นทางเข้ามานานี่แหละครับ ทางเข้ามานานี่ มันก็ถือว่าคันแท้น้อยๆ มันก็นึกว่ามันสิไปรอดตัว มันก็กระโดดขึ้นมาแล้วก็มาเขี่ยขี้ดินลำบำลำบำอยู่นำหมู่เนี่ย
มันก็ตาย บางตัวก็บ่
มื้อ มากับยายทองวางเว้นนั่น
ได้โตส่ำแขน
เอ้า กระป๋องเบียร์นี่ล่ะ ขวดโตหนึ่ง
ใหญ่กว่ากระป๋องเบียร์ จักมันกินหยังดอก ขวดอ้วน
อีหยังอยู่ในท้องมันบ่ ท้องบักเป่งเลย
จักมันกินหยังดอก นกอีหยังอะ พ่อ อีหยังต้นขาวๆ เต็มนาเลยอะ
คาหญ้าข้าวนกหรือว่าเขาก็บ่รู้ ผมก็บ่ฮู้
หยังคือเป็นสีขาว